สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิชญ์ แก้วมาลา ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านห้วยโป่งไผ่ขวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 การนำเสนอผลงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศเรื่อง พัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหาเป็นขั้นตอน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ด้วยสื่อนวัตกรรมสำรวจเขาคลังนอก เมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกแห่งที่ 7 ของประเทศไทย
แรงบันดาลใจในการสร้างสื่อ เนื่องจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขาดทักษะการแก้ไขปัญหาเป็นขั้นตอน ข้าพเจ้าในฐานะครูผู้สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ จึงได้จัดทำสื่อการแก้ไขปัญหาแบบเป็นขั้นตอน บูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ผสมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ ออกมาในรูปแบบของสื่อการสำรวจเขาคลังนอก เมืองโบราณศรีเทพ มรดกโลกแห่งที่ 7 ของไทย โดยกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อนวัตกรรมที่สร้างขึ้น จะใช้กระบวนการ Active Learning ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วม และลงมือปฏิบัติจริง ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้อย่างง่ายดาย ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน โดย100%ของผู้เรียนสามารถบอกขั้นตอนของการสำรวจเขาคลังนอกได้ 75%ของผู้เรียนเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาได้ จากการดำเนินการสร้างสื่อและจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ กระผมได้เผยแพร่ผลงานในระบบ OBEC Content Center ซึ่งเป็นคลังความรู้ต่างๆ ที่ผู้เรียนและครูผู้สอนสามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลาย